รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งทบทวนมาตรการใช้อุปกรณ์การดับเพลิงในอาคารสูง หลังเกิดเหตุไฟไหม้สำนักงานอาคารไทยพาณิชย์จนมีอปพรเสียชีวิต พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งการให้มีการตรวจสอบอุปกรณ์ที่ใช้ในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รวมถึงให้ตรวจสอบถึงเทคนิคการเข้าควบคุมเพลิงหลังมีอปพรเขตหลักสี่เสียชีวิตระหว่างการควบคุมเพลิงบนอาคารไทยพาณิชย์ ซึ่งเหตุที่เกิดขึ้นนะคะได้รับรายงานว่าเกิดจากออกซิเจนในถังอากาศหมดค่ะดังนั้นจึงอาจต้องมีการทบทวนมาตรการระบบการทำงานเป็นคู่เพื่อให้สามารถช่วยเหลือกันได้และเห็นว่าผู้เสียชีวิตมีความตั้งใจที่จะเข้าไปทำงาน ทั้งนี้จะมีการประสานกับกรมโยธาธิการและผังเมืองเพื่อหารือร่วมกันถึงแนวทางป้องกันภัยในตึกสูงและการเข้าถึงพื้นที่เมื่อเกิดเหตุการณ์
ถ้าในขณะนี้ผมก็ต้องขอไปทบทวนว่า สภาพของของเครื่องช่วย ช่วยชีวิตของตัวเองที่มีไปเนี่ยทางทางอากาศเนี่ยมันช่วยได้นานเท่าไหร่แล้วถ้าเขาเข้าไปแล้วเนี่ย กี่นาทีเขาควรจะต้องออกมาแล้วมันมันไม่ควรที่จะเสี่ยงอยู่ต่อ เพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนั้น มันตึกเข้าใจว่าตึกใหญ่นะครับสภาพของควันที่มัน ลงมาจากชั้นบนเนี่ยมันมันมากแล้วถ้าใครไปเข้าไปติดอยู่เนี่ยถ้าไม่มีเครื่องช่วยหายใจในถังออกซิเจนเนี่ยคงคงแย่คงจะต้อง คงต้องไปดูในเรื่อง ในความคิดผมนะครับขอไปดูทางเทคนิคหน่อยว่า เขาจะมีมาตรการเช่นเข้าไปสิบนาทีสิบห้านาทีควรจะต้องออกมาอะไรทำนองนี้นะครับ
ต่อไปจะมีมาตรการในการที่คนคนที่จะเข้าไปช่วยลักษณะแบบช่วยภัยแบบเนี้ยค่ะต้องมีต้องมีเอ่อ save ตัวเองหรือว่าต้องมีความรู้ความสามารถในการที่จะอะไรมากขึ้นไหมคะ
ผู้ที่เข้าไปนี่ก็เป็นคนมีความรู้นะครับแล้วก็เป็นเคยเคยเป็นผู้ฝึกคนอื่นเขาด้วยนะครับเป็นคนมีความรู้ ผมเข้าใจว่าเขาคงตั้งใจที่จะทำงานแล้วก็ พยายามจะเข้าไปถึงที่เกิดเหตุเพราะมันอยู่ที่ชั้นชั้นสูงนะครับผมว่าเขาคงตั้งใจ แต่อาจจะ คิดว่าคงไม่เป็นไรหรือว่าอากาศคงจะพอออกมาทันในทำนองนี้นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูทบทวนในเรื่องนี้ก็แล้วกันว่า เราจะมีมาตรการ ในเรื่องเวลาที่เขาจะเข้าไปหรือว่าจะมีระบบบัดดี้ระบบ อะไรคู่กันไปอย่างไร
ส่วนมาตรการป้องกันภัยแล้งและไฟป่านะคะพลเอกอนุพงษ์ระบุค่ะว่าได้เดินตามแผนที่นายกรัฐมนตรีสั่งการซึ่งได้ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเข้าไปดูแลเป็นหลัก